สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกๆคนทำ แกง แกงเผ็ดไก่ ใส่มะเขือ จะมีไก่ ไก่อันนี้เป็นไก่ ส่วนของ สะโพก เนื้อสะโพก ใบตองซื้อมาเป็นที่แบบเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ไม่ได้มาหั่น สะดวกสบาย แล้วก็จะมี มะเขือ มะเขือนี่ มะเขือ ยี่สิบบาท เยอะแยะเลย ประมาณครึ่งกิโลได้ แล้วก็จะมี กระเพรา นี่มีกระเพรา มีกระเพรา แล้วก็จะมี พริกแกง ก็จะเป็นพริกแกงแบบ หอมๆเลย แล้วก็จะมี กะทิ กะทิ กะทิใส่กระทะนะคะ เดี๋ยวเรามา เออ มีอะไรต้องทำ ไก่ก็หั่นแล้ว ไก่ก็หั่นแล้วเนาะ ยังเหลือมะเขือ จริงๆแล้วก็มันง่ายมาก ก็เหลือมะเขือเดี๋ยวหั่นทีหลัง เพราะว่าถ้าหั่นไว้มันจะดำ จะได้ไม่ต้องแช่น้ำนาน เดี๋ยวหั่นแล้วเอาน้ำเกลือละลายใส่ เอ่อ ละลายใส่ เอาน้ำเกลือ ละลายใส่ ใส่น้ำ แล้วก็หั่นมะเขือใส่ลงไปมันจะได้ไม่ดำ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อะ แต่น่าจะอ่อนอยู่นะคะ น่าจะอ่อนอยู่ ลูกใหญ่อวบเลย เด็ดกะเพรา เด็ดกะเพราก่อนนะ เด็ดกะเพรา เด็ดกะเพรา เด็ดกะเพราก่อน นี่พริกแกง มะเขือ ไก่ กะเพรา กะทิ แกงเผ็ดไก่ ใส่มะเขือ กินไปตามใจเรา ไปต้องฝากกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ใบตองนะ หนึ่งท่านเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยกำลังใจของใบตองเลย ส่งยิ้มให้ใบตองหน่อยนะ ส่งหน้ายิ้มมา อันเดียวก็ได้ ถ้าไม่ได้ทักทายกันก็ ใบตองไม่มีเพื่อนเลย อยู่คนเดียวกินคนเดียว ก็เลยมาหาเพื่อนๆนี่แหละ วันหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ทำคลิปนี่ก็ มีหน้าที่หลักคือ จัดรายการวิทยุ แต่พอหมดสามชั่วโมงแล้ว ใบตองก็ถึง เอ่อ เหลือจากนั้นกี่ชั่วโมงก็จะไม่ได้พูดกับใครเลย <laughs> ก็เลยมาหาเพื่อนๆ ก็เลยมาหาเพื่อนในนี้ค่ะ มาคุยกับใบตองหน่อยนะ นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่กรุณาสละเวลาอันมีค่า มาดูคลิปขโหลขเลของใบตองนะคะ เป็นเพื่อนแก้เหงากันเนาะ ใบตองก็ทำไปก็จะได้พูดคุยไป ไม่งั้นใบตองก็นั่งทำคนเดียวเนี่ย ก็ไม่มีใครมาคุยเป็นเพื่อนเลย ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ใบตองหน่อยนะ ใบตองไม่ได้มาสอนทำอาหารนะจ๊ะ ใบตองมาให้ดูเนาะว่าเออใบตองกินแบบนี้นะทำแบบนี้นะ เพราะว่า จะต้องพูดทุกครั้งเลยพูดทุกคลิปเลยว่า อาหารของแต่ละบ้านน่ะเขาอร่อยไม่เท่ากันหรอก บางบ้านกินเค็ม บางบ้านกินหวาน อ่า บางบ้านกินจืดนะคะ บางบ้านกินเผ็ด กินไม่เผ็ด ทุกคนกินไม่เหมือนกัน แต่เราดูบ้านนู้นบ้านนี้ทำแล้วเออน่ากินเนาะ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไร ดูคลิปไปดูคลิปมาทำตามเขา แต่เราก็ต้องปรุงตามที่เราชอบอยู่ดีแหละเนาะนะคะ วันนี้ใบตองจะมาทำแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือ กินนะคะ จริงๆแล้วอ่ะก็เป็นคนไม่กินมะเขือเท่าไหร่หรอกแต่ต้องใส่ไง <laughs> ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ จะแกงแต่ไก่ เอ๊ะก็ยังไงอยู่นะคะ แต่ก็ทำง่ายๆแหละ ใบตองเป็นคนทำอาหารเร็ว ก็ลกก็เล็ก เดี๋ยวได้กินละ ทำเร็ว ทำง่ายๆ ทำไปตามใจเรานะคะ กินไปตามใจเรา เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นไป วันนี้เพื่อนๆได้อะไรกินข้าวกันล่ะ ส่งรูปภาพมาให้ดูหน่อย มีอะไรกินกันบ้าง ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ ดูดูคลิปเลยดู YouTube มาเยอะเลย <laughs> บางทีดูดูไปแล้วหิวเลยเนาะ <laughs> อ่ะเนี่ยค่ะ เตรียมไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปผัด เครื่องแกงเนี่ย ผัดกับหัวกะทิ ใส่ไก่ลงไป แล้วก็เดี๋ยวหั่นมะเขือไปด้วย ระหว่างที่รอไก่มันสุกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการปรุงกันเลย ตั้งกระทะ แกงใส่กระทะก็ได้นะคะทุกคน ใบตองจำ จำแม่ แม่เขาทำ สมัยก่อนนะ แกงในกระทะ เพราะว่ามันจะผัดง่าย แกงในกระทะแล้วค่อยไปเทใส่หม้อทีหลัง อันนี้ใบตองก็ลองวันนี้แกง แกงใส่กระทะ ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟค่ะ เอากะทิใส่ลงไปหน่อยนึง กะทิขวดเนี่ย ถ้าเทออกจากขวดเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวกะทิ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นหางกะทิ เราก็เอาน้ำผสมไป ก็จะเป็นหางกะทินะจ๊ะ คนคนคนเดี๋ยวเอาพริกแกงมาผัดกะทิเดือดละ ใส่พริกแกงลงไปเลย ใส่กะทิน้อยๆก่อนนะคะ ให้เหมือนเป็นหัวกะทิก่อน แล้วก็จะผัดพริกแกงให้มันหอม ผัดพริกแกงให้มันหอมๆ ให้พริกแกงมันสุกก่อน เราก็หยอดกะทิลงไปเรื่อยๆ ถ้ามันแห้ง เดี๋ยวเราผัดให้มันหอมเนี่ยเริ่มหอมแล้วค่ะ พอพริกแกงมันสุกหอมดีเดี๋ยวเราเอาไก่มาผัด เวลาแกงเราต้องผัดพริกแกงอย่างนี้นะ ให้พริกแกงมันสุกก่อนนะคะ ถ้าเราใส่กะทิแล้วพริกแกงลงไปละลาย มันไม่ได้ มันจะไม่เป็นแกงเผ็ด อ่ะ ใส่ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงหอมแล้ว อันนี้ก็ผัด ให้ไก่มันรู้สึกว่าแบบเนื้อตึงๆ ให้สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมหางกะทิลงไป โอ้ อันนี้ทำไมใหญ่จัง ระหว่างผัดเราก็เติม เติมกะทิได้ทีละนิดละนิดแล้วก็ผัดไป ผัดไปให้หอมเลย เนี่ย พอผัดไปเนื้อมันก็จะตึงๆ เดี๋ยวเราใส่หางกะทิได้แล้ว อ๋อ เราปรุงรสหน่อย ใส่ผงปรุงรสหน่อย ผงปรุงรสเนี่ยใส่ก็ต้องระวังนะจ๊ะ เพราะว่ามันเค็ม ใส่นิดๆ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ไก่หนึ่งกิโลนะคะเนี่ย ไก่หนึ่งกิโลแล้วก็เดี๋ยวมี อ่า มะเขืออีกสักครึ่งกิโล ก็ตีซะวัตถุดิบเนี่ยกิโลครึ่ง ใบตองใส่ ใส่ผงปรุงรสไปช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่หางกะทิเลย ใส่หางกะทิ ใส่หางกะทิ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นหางกะทิเนี่ย เราเติมน้ำเปล่าไป เติมน้ำเปล่าเท่ากับกะทิที่เราเติมไปสักครู่นี้ แค่นี้มันก็จะเป็นหางกะทิแล้วค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือด เดี๋ยวระหว่างที่ รอ ไก่มันเดือดเนี่ยนะคะ ใบตองก็จะไปหั่นมะเขือ ไม่ได้หั่นให้ทุกคนดูนะนะคะ ไม่ได้หั่นให้ทุกคนดู เดี๋ยวไปดูตอนที่ใส่มะเขือแล้วก็ ใส่ใบกะเพราทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน พอแกงเดือดแล้ว นี่อันนี้สุกแล้วนะจ๊ะ อันนี้สุกแล้ว ไก่ก็สุกเข้าที่แล้ว ทีนี้เราจะมาใส่มะเขือกันเลย มะเขือใบตองก็ ใส่ มะเขือ เอาหั่นแล้วก็ใส่น้ำไว้ ใส่มะเขือลงไปเลย พอเราใส่มะเขือแล้วเราจะไม่ ไม่ ไม่ต้มนาน <laughs> ไม่เคี่ยวนาน เพราะว่า จะให้มะเขือมันกรอบๆหวานๆ ใส่มะเขือลงไปเลย อ๋อใบตองลืมบอกเลยเนาะ ว่ายัง ว่ายังไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้ชิมเลย แต่ที่ใบตองใส่อ่ะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง แต่น้ำพริกอ่ะ บาง บางทีน้ำพริกอ่ะ ที่เขาตำขายอ่ะ เขาจะใส่เกลือไปแล้วนะทุกคน เนี่ย น้ำพริกของป้าคนเนี้ย ที่ใบตองซื้อประจำอ่ะ เขาใส่เกลือมาหน่อยๆแล้ว โบราณอ่ะ คนโบราณเขาตำน้ำพริกเขาจะใส่เกลือด้วย มันก็เลยจะออกเค็มอยู่แล้ว อันนี้ใบตองก็เติม เดี๋ยวเติม น้ำปลาสักนิดนึง ให้มันหอมน้ำปลาหน่อย นี่ เติมน้ำปลาแค่นี้ เติมน้ำปลาสักช้อนโต๊ะหนึ่ง อันนี้มะเขือแค่นี้ใบตองพอแล้วนะ แล้วก็จะใส่หัวกะทิลงไปปิดท้าย ใส่หัวกะทิลงไปปิดท้ายจ้า แล้วก็จะปล่อยให้เดือด พอใส่หัวกะทิเดือดแล้ว ก็ใส่กะเพราเลย บางคนจะใส่ใบโหระพาก็ได้นะคะ แต่ใบตองชอบกินใบกระเพรา ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ แกงไก่ใส่มะเขือ น้ำแกงก็จะนัวๆข้นๆแบบนี้ เสร็จแล้วจ้า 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 นี่ น้ำแกงก็จะนัวๆข้นๆแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใบตองขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ไปแชร์ให้ใบตองด้วยนะ แชร์ด้วยก็ดีนะ <laughs> แล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน คอมเมนต์ทักทายใบตองด้วยนะคะ ว่าก็ดูอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แกงไก่ใส่มะเขือค่ะ กินไปตามใจเรา สวัสดีค่ะ